จุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิด ถ้าย้อนเวลากลับไปสมัยที่ผมเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ผมเคยเชื่ออย่างเต็มหัวใจเลยครับว่า คนที่รวยได้ต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น ใครที่เลิกงานตรงเวลา ผมจะมองว่าเขาไม่ขยันพอ ใครที่ทำโอทีเป็นประจำ ผมจะรู้สึกว่าคนนั้นแหละ คือคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ผมโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางค่อนไปทางล่าง พ่อแม่สอนเสมอว่า ต้องขยัน ต้องทำงานหนัก ถึงจะมีเงินเก็บ มีชีวิตที่ดี คำสอนเหล่านี้มันฝังอยู่ในหัวผมมาตลอด จนกลายเป็นความเชื่อที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามเลย ตอนเข้าทำงานบริษัทแรก เงินเดือนผมอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าธรรมดามากในกรุงเทพ แต่ผมกลับทำงานเหมือนคนได้เงินเดือน ห้าหมื่น ผมอาสาทุกอย่าง ทำโอทีทุกวัน ถึงขั้นบางวันนอนที่ออฟฟิศ กินมาม่าเป็นหลัก เพราะอยากประหยัดค่าใช้จ่าย และคิดว่านี่คือเส้นทางสู่ความรวย เหนื่อยแต่ไม่รวย ปีแรกของการทำงาน ผมแทบไม่ได้หยุดพักเลย รายได้รวม โอ ที อาจจะพุ่งไปถึง สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ซึ่งตอนนั้นผมภูมิใจมาก เพราะคิดว่ามันพิสูจน์แล้วว่า ขยันมากเท่ากับได้เงินมาก แต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือ รายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากการทำ โอ ที มันไม่ได้ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเลย เพราะค่าใช้จ่ายก็ยังเยอะเหมือนเดิม ผมเหนื่อยมากขึ้น สุขภาพแย่ลง แต่เงินเก็บในบัญชีปลายปีก็มีแค่หลักพันบาทเท่านั้น ตอนนั้นผมเริ่มสงสัยครับว่า ถ้างานหนักขนาดนี้ยังไม่ทำให้รวย แล้วต้องเหนื่อยแค่ไหนกันแน่ ถึงจะมีเงินล้านแรก จุดเปลี่ยนความคิด จุดเปลี่ยนจริงๆของผมเกิดขึ้นตอนที่ได้เจอกับพี่โต้งรุ่นพี่ในที่ทำงาน พี่โต้งไม่เคยทำโอที ไม่เคยอาสางานเกินหน้าที่ แต่กลับใช้ชีวิตสบายๆ มีรถ มีบ้าน มีเงินเก็บ และดูไม่เคยเครียดเรื่องการเงินเลย ผมงงมาก จนวันหนึ่งผมตัดสินใจถามพี่โต้งตรงๆ ผม พี่ครับ ทำไมพี่ไม่ทำโอทีเหมือนพวกผม แต่กลับดูมีเงินกว่าเยอะเลย พี่โต้งหัวเราะแล้วตอบว่า ไอ้น้องเอ้ย รวยมันไม่ได้อยู่ที่ทำงานหนัก แต่รวยมันอยู่ที่ทำงานให้ฉลาด แล้วก็รู้จักใช้เงินให้เป็นต่างหาก ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจผม ผมไม่เข้าใจหรอกว่าทำงานฉลาดหมายความว่ายังไง แต่ผมรู้ทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาตลอดอาจจะผิดได้ การสังเกตคนรวยจริงๆ หลังจากนั้นผมเริ่มหันมาสังเกตคนที่ฐานะดีๆรอบตัว ผมพบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ พวกเขาไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนทั่วไป บางคนทำงานน้อยกว่าด้วยซ้ำ พวกเขามีเวลาไปเที่ยว พักผ่อน หรือใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าคนทำโอที รายได้ส่วนใหญ่ของพวกเขาไม่ได้มาจากเงินเดือน แต่มาจากรายได้เสริมและการลงทุน นี่แหละครับที่ทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่าทำงานหนักกับรวยไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันเลย ความจริงที่ยอมรับยาก ผมใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะยอมรับความจริงข้อนี้ เพราะมันเหมือนหักล้างความเชื่อที่พ่อแม่สอนมาตลอด ผมกลัวด้วยซ้ำว่าถ้าผมไม่ทำงานหนัก คนรอบข้างจะมองว่าผมขี้เกียจ แต่สุดท้ายผมก็เลือกลองปรับวิธีคิดและวิธีทำงานของตัวเอง ผมเริ่มจากการหยุดทำโอทีเกินความจำเป็น ใช้เวลาไปเรียนรู้เรื่องการเงินและการลงทุนแทน แม้ตอนแรกจะรู้สึกผิดนิด ๆ แต่พอนาน ๆ ไป ผมก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่า ผมเหนื่อยน้อยลง แต่เงินเก็บกลับมากขึ้น บทเรียนจากบทแรก สิ่งที่ผมอยากฝากไว้จากประสบการณ์ในบทนี้คือ หนึ่ง. ทำงานหนักไม่ได้การันตีความรวย ถ้ามันการันตีจริง ป่านนี้ทุกคนที่ทำโอทีหัวหมุนคงรวยกันหมดแล้ว สอง. ความเชื่อที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอาจไม่ถูกเสมอไป เราต้องกล้าตั้งคำถามและพิสูจน์ด้วยตัวเอง สาม. ทำงานให้ฉลาดสำคัญกว่าทำงานให้หนัก ใช้เวลาศึกษาการเงิน การลงทุนและการสร้างรายได้เสริม จะคุ้มค่ากว่าการทำโอทีทั้งชีวิต บทที่ สอง จากการทำงานหนัก การทำงานให้ฉลาด หลังจากที่ผมได้ยินคำพูดของพี่โต้งว่า รวยมันไม่ได้อยู่ที่ทำงานหนัก แต่อยู่ที่ทำงานให้ฉลาด นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตผม ตอนแรกผมยอมรับว่ามึนมาก ทำงานให้ฉลาดมันคืออะไร ก็เห็นงานที่บริษัทมีให้ทำอยู่แค่นี้ จะให้ผมไปทำยังไงให้มันฉลาดได้มากกว่าที่เป็นอยู่ แต่พอผมเริ่มศึกษาและสังเกตพี่โต้งมากขึ้น ผมถึงเข้าใจทีละนิดว่า การทำงานให้ฉลาดจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่การทำงานให้เสร็จเร็วอย่างเดียว แต่มันคือการทำงานโดยมีเป้าหมายระยะยาว และเลือกสิ่งที่คุ้มค่ากับชีวิตที่สุด ทำงานหนักแต่ไม่โต ย้อนกลับไปช่วงที่ผมยังเชื่อว่า ความรวยมาจากการทำงานหนัก ผมเคยทำงานจนหัวหมุนแทบทุกวัน ปั่นรายงานจนดึก ทำโอทีจนเพื่อนล้อว่าเป็นมนุษย์ออฟฟิศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตำแหน่งก็ยังอยู่ที่เดิม เงินเดือนก็ขึ้นปีละไม่กี่เปอร์เซ็นต์ จนวันหนึ่ง พี่โต้ยพูดกับผมว่า ถ้าเอ็งยังมัวแต่ทำโอทีแบบนี้ ตำแหน่งมันก็ไม่ไปไหนหรอก เพราะเจ้านายเห็นแล้วว่า เอ็งเหมาะจะอยู่เป็นคนทำงานให้เขาตลอดไป ไม่ใช่คนที่จะขึ้นไปเป็นหัวหน้า คำพูดนี้มันแทงใจผมมาก เพราะผมไม่เคยคิดเลยว่า ความขยันเกินไป อาจจะทำให้เราอยู่ที่เดิมตลอด ทำงานให้ฉลาดคือเลือกสิ่งที่จะต่อยอดได้ ผมเริ่มสังเกตว่าเวลาพี่โต้งทำงาน เขาไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่าง แต่จะเลือกทำงานที่มีผลกระทบมากที่สุด งานที่เจ้านายเห็นคุณค่า และงานที่จะสร้างชื่อเสียงให้เขาในอนาคต เช่น งานที่ต้องออกไป present กับลูกค้า พี่โต้งจะรีบอาสา เพราะมันทำให้เขาได้ฝึกทักษะการพูด ได้เจอคนใหม่ๆ และทำให้เจ้านายมองเห็นความสามารถของเขา แต่พองานที่เป็น โอ ที ตัดต่อเอกสารเล็กๆ น้อยๆ พี่โต้งกลับปฏิเสธ หรือไม่ก็แบ่งให้รุ่นน้องทำ นี่แหละคือสิ่งที่ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำงานให้ฉลาดคือการเลือกทำงานที่เพิ่มคุณค่าระยะยาว ไม่ใช่ทำทุกอย่างจนตัวเองหมดแรง นำไปใช้ในชีวิตจริง หลังจากได้เรียนรู้แนวคิดนี้ ผมลองเปลี่ยนวิธีทำงานของตัวเองบ้าง หนึ่ง. หยุดทำ โอ ที ที่ไม่จำเป็น ถ้างานไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการเติบโต ผมจะทำแค่พอควรแล้วกลับบ้านไปใช้เวลาเรียนรู้อย่างอื่นแทน สอง. เลือกงานที่มีโอกาสต่อยอด ผมเริ่มอาสาไปช่วยพี่ๆฝ่ายการตลาดและฝ่ายขาย แม้ไม่ใช่งานตรงของผม แต่ผมเห็นว่ามันจะทำให้ผมเข้าใจธุรกิจมากขึ้น สาม. ใช้เวลานอกงานเรียนรู้การเงิน เวลาที่เหลือจากการไม่ทำ โอ ที ผมหันมาอ่านหนังสือการเงิน ศึกษาการลงทุน และหาคอร์สออนไลน์เรียน ผลลัพธ์ที่ค่อยๆ ปรากฏ ในช่วง หก เดือนแรก ผมยังไม่เห็นเงินเดือนเพิ่มขึ้นมากนัก แต่สิ่งที่ผมเห็นชัดคือ ทักษะของผมโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผมเริ่มคุยกับลูกค้าได้ เริ่มเข้าใจธุรกิจมากกว่าเดิม และที่สำคัญคือ ผมเริ่มมีเวลาคิดเรื่องสร้างรายได้จากที่อื่น แทนที่จะฝากชีวิตไว้กับเงินเดือนอย่างเดียว ตอนนั้นผมตัดสินใจเปิดเพจเล็กๆ ของตัวเอง เริ่มเขียนบทความ แชร์ความรู้ที่ผมได้อ่านมาเกี่ยวกับการเงินการลงทุน ถึงจะมีคนอ่านน้อยมาก แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันคือก้าวแรกที่ทำให้ผมมีสินทรัพย์บางอย่างนอกเหนือจากงานประจำ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบทนี้ หนึ่ง. ทำงานหนักไม่โตไว ถ้างานที่เราทำได้ไม่ต่อยอดอะไรให้อนาคต มันก็แค่ใช้แรงแลกเงินไปวันๆ สอง. เลือกงานที่เพิ่มคุณค่าในระยะยาว งานที่สร้างชื่อเสียง สร้างทักษะ และสร้างโอกาสในอนาคต คืองานที่ควรโฟกัส สาม. ใช้เวลาอย่างฉลาด เวลาที่เหลือจากการไม่ทำ โอ ที สามารถเอามาใช้สร้างอนาคตได้ ไม่ว่าจะเรียนรู้ ลงทุน หรือสร้างรายได้เสริม พอมองย้อนกลับไป ผมรู้เลยว่า ถ้าตอนนั้นผมยังยึดติดกับการทำงานหนัก ผมคงยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ก้าวออกมาสู่เส้นทางที่จะทำให้รวยขึ้น โดยไม่เหนื่อยตลอดเวลา บทที่ สาม รายได้ไม่ใช่แค่จากเงินเดือน หลังจากที่ผมเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดจากทำงานหนักมาเป็นทำงานให้ฉลาด ชีวิตผมก็เริ่มค่อยๆ เปลี่ยน แต่สิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจลึกซึ้งที่สุดคือ รายได้ที่แท้จริงไม่ได้มาจากเงินเดือนอย่างเดียว ความจริงที่เจ็บปวดของมนุษย์เงินเดือน ผมจำได้ว่ามีอยู่เดือนหนึ่งผมทำโอทีแทบทุกวัน เงินเดือนรวมกับค่าโอทีออกมาเกือบ สองหมื่นห้าพัน บาท ตอนนั้นผมคิดว่าสุดยอดแล้ว เพราะมันมากที่สุดที่ผมเคยได้มา แต่ความสุขอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะสิ้นเดือนนั้นผมก็เหลือเงินเก็บอยู่ไม่ถึง สองพัน บาทเหมือนเดิม ทั้งๆที่ทำงานจนแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเลย มันทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามจริงจังว่า เราจะต้องทำงานหนักขนาดไหน ถึงจะมีเงินเก็บเยอะจริงๆ พอผมลองคำนวณเล่นๆ ว่าถ้าอยากมีเงินล้านแรกด้วยวิธีนี้ ผมต้องทำงาน โอ ที ทุกวันอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปี โดยไม่ใช้เงินเลย ผมถึงกับหัวเราะออกมาเอง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่พี่โต้งสอน ผมเอาความคิดนี้ไปเล่าให้พี่โต้งฟัง แล้วพี่โต้งก็ตอบแบบง่ายๆว่า ไอ้น้อง ถ้าเอ็งจะฝากชีวิตไว้กับเงินเดือนอย่างเดียว เอ็งจะเหนื่อยทั้งชีวิต แต่ถ้าเอ็งหัดสร้างรายได้หลายทาง เอ็งจะเริ่มเห็นทางเลือกใหม่ๆ คำว่ารายได้หลายทาง ตอนนั้นยังเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับผม แต่ก็ทำให้ผมเริ่มสนใจว่า มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เงินเข้ากระเป๋า โดยไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งทำโอที การเริ่มต้นสร้างรายได้เสริม ผมเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดที่ตัวเองถนัด นั่นก็คือการเขียน เพราะผมชอบเล่าเรื่องและจดบันทึกอยู่แล้ว ผมเลยลองรับงานเขียนบทความเล็กๆ ทางออนไลน์ รายได้ไม่เยอะหรอกครับ แค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อชิ้น แต่ความรู้สึกตอนที่ได้เงินชิ้นแรกมันต่างจากเงินเดือนมาก ทำไมต่าง เพราะมันคือเงินที่ผมสร้างขึ้นเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริษัทหรือเจ้านาย และที่สำคัญมันทำให้ผมเห็นว่า เงินสามารถมาจากหลายทาง ไม่ใช่จากที่ทำงานประจำอย่างเดียว เมื่อรายได้เสริมกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกม หลังจากทำไปสักพัก รายได้จากการเขียนบทความเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเฉลี่ยเดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ซึ่งอาจจะดูน้อย แต่ถ้าเทียบกับ โอ ที ที่ต้องแลกด้วยเวลาและสุขภาพ ผมว่าคุ้มกว่ามาก และที่สำคัญคือ รายได้นี้ผมเก็บได้เกือบทั้งหมด เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหลักของผมเลย กลายเป็นเงินก้อนที่เอาไปต่อยอดได้ ก้าวต่อไป การลงทุน ตอนที่ผมเริ่มมีเงินเก็บจากรายได้เสริม ผมก็ตัดสินใจลองก้าวเข้าสู่โลกของการลงทุน ตอนแรกก็กลัวเหมือนทุกคนครับ กลัวขาดทุน กลัวเสียเงิน แต่พี่โต้งก็สอนผมว่า เอ็งอย่ามองการลงทุนเป็นการพนัน แต่มองมันเป็นการสร้างเครื่องจักรพิมพ์เงินที่จะทำงานแทนเอง ประโยคนั้นเปลี่ยนวิธีคิดผมไปเลย จากที่เคยกลัวการลงทุน ผมเริ่มศึกษา อ่านหนังสือ ดูคลิป และค่อยๆ ลงเงินเล็กๆ เช่น กองทุนรวมและหุ้นที่มั่นคง ตอนแรกผลตอบแทนไม่ได้มากมายอะไร แค่ปีละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ผมเริ่มเห็นเงินทำงานแทนเราได้จริง ๆ รายได้หลายทาง ชีวิตที่เบาขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่ปี ผมมีทั้งรายได้จากงานประจำ รายได้เสริมจากการเขียน รายได้จากการลงทุน ถึงแม้แต่ละทางจะยังไม่เยอะ แต่เมื่อนำมารวมกัน มันทำให้ผมไม่รู้สึกกดดันกับเงินเดือนอีกต่อไป ไม่ต้องทนทำโอทีเพื่อให้เงินพอใช้ ไม่ต้องกลัวตกงาน เพราะผมรู้ว่าเงินยังมาจากทางอื่นได้ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบทนี้ หนึ่ง. เงินเดือนอย่างเดียวไม่ทำให้รวย ต่อให้เพิ่ม โอ ที จนตาแฉะก็ยังไม่พอเก็บ สอง. รายได้เสริมคือก้าวแรกสู่ความมั่นคง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากธุรกิจใหญ่โต แค่ทำสิ่งถนัดก็สร้างรายได้ใหม่ได้แล้ว สาม. การลงทุนคือการสร้างเครื่องจักรพิมพ์เงิน ถ้าเริ่มเร็วและต่อเนื่อง มันจะช่วยให้เราไม่ต้องทำงานหนักตลอดชีวิต สี่. รายได้หลายทางเท่ากับอิสระ ยิ่งมีทางเลือกมาก ชีวิตก็ยิ่งไม่ถูกบังคับด้วยงานประจำเพียงอย่างเดียว เมื่อผมได้เข้าใจเรื่องนี้เต็มที่ ผมก็เริ่มเชื่อจริง ๆ แล้วว่า เราสามารถรวยได้โดยไม่ต้องทำงานหนักจนหมดชีวิต แค่ต้องเรียนรู้วิธีให้เงินเข้ามาจากหลายทางแทน บทที่ สี่ ให้เงินทำงานแทนเรา หลังจากที่ผมเริ่มมีรายได้เสริม และเก็บเงินก้อนแรกจากการเขียนบทความได้แล้ว ผมก็เริ่มตัดสินใจจริงจังกับการลงทุน เพราะผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า การรวยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขึ้น แต่ต้องหาวิธีให้เงินทำงานแทนเราแทน ความเข้าใจผิดเรื่องการลงทุน ตอนแรกผมก็เหมือนคนทั่วไปครับ คิดว่าการลงทุนคือการพนัน คิดว่าเล่นหุ้นคือการเดาว่าหุ้นขึ้นหรือลง ถ้าโชคดีก็รวย ถ้าโชคร้ายก็เจ๊งหมดตัว แต่พอผมลองศึกษาจริงๆ ผมถึงได้รู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของเวลา วินัย และการตัดสินใจอย่างมีข้อมูล ก้าวแรกที่น่ากลัว ผมจำได้เลยว่าตอนซื้อกองทุนรวมครั้งแรก ผมยังมือสั่นอยู่เลย เพราะเงินก้อนนั้นคือเงินที่ผมเก็บจากการทำงานเสริมมาหลายเดือน ผมกลัวเสียจนแทบอยากกดยกเลิก แต่พี่โต้งบอกผมว่า การไม่ลงทุนเลยต่างหากคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เพราะเงินเองจะถูกเงินเฟ้อกินไปเรื่อยๆ คำนั้นมันเหมือนการตบหน้าเบาๆ เพราะผมไม่เคยคิดเลยว่าการไม่ทำอะไรเลย ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เมื่อผมเริ่มเห็นเงินทำงาน ปีแรกที่ผมลงทุนในกองทุนรวม ผลตอบแทนออกมาไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฟังดูเหมือนน้อยมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นก็คือ เงินมันงอกเงยขึ้นมาเอง โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย เงินก้อนเล็กๆที่ผมลงไป มันเติบโตขึ้นตามเวลา ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มเชื่อจริงๆว่า ถ้าเราปล่อยให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ มันจะสร้างรายได้แทนเราได้จริง หลักคิดสำคัญที่ผมใช้ หนึ่ง. ลงทุนระยะยาวแทนเก็งกำไรสั้นๆ ผมเลือกลงทุนในสิ่งที่มั่นคง เช่น กองทุนรวมดัชนี หุ้นปันผล และไม่หวังรวยเร็ว สอง. กระจายความเสี่ยง ไม่ลงเงินไว้ที่เดียว กระจายไปหลายสินทรัพย์ ทั้งหุ้น กองทุน และตราสารหนี้ สาม. ลงทุนต่อเนื่องแม้เงินน้อย ผมใช้วิธีหักเงินเดือนเข้ากองทุนอัตโนมัติทุกเดือน เดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท ถึงแม้เงินน้อย แต่สะสมไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เมื่อผมเริ่มเห็นดอกผลจากการลงทุน ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปมากครับ ผมไม่รู้สึกว่าต้องวิ่งหา โอ ที อีกต่อไป เพราะรู้ว่าเงินเก็บของผมกำลังทำงานอยู่ในตลาดการเงินแทนผมแล้ว ผมเริ่มมีเวลาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมเริ่มวางแผนระยะยาวได้ว่าอีก ห้าถึงสิบ ปี ถ้าลงทุนต่อเนื่อง ผมจะมีเงินก้อนใหญ่พอสำหรับอิสรภาพทางการเงิน ผมไม่กังวลเรื่องอนาคตมากเหมือนเมื่อก่อน เพราะผมมีเครื่องจักรพิมพ์เงินที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบทนี้ หนึ่ง. เงินต้องทำงานแทนเรา ไม่งั้นเราจะทำงานหนักไปตลอดชีวิต สอง. การไม่ลงทุนคือความเสี่ยง เงินที่นอนนิ่งในบัญชีออมทรัพย์จะถูกเงินเฟ้อกัดกลิ่นเรื่อยๆ สาม. เริ่มเล็กๆก็ได้ แต่ต้องเริ่มเร็ว เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของการลงทุน สี่. การลงทุนที่แท้จริงคือเรื่องของวินัยไม่ใช่โชค ทั้งหมดนี้เป็นหลักคิดสำคัญที่ผมใช้ และผมเชื่อว่าถ้าเราปล่อยให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ มันจะสร้างรายได้แทนเราได้จริง บทที่ ห้า ใช้สมองมากกว่าแรงกาย หลังจากที่ผมเริ่มสร้างรายได้หลายทาง และให้เงินทำงานแทนแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนผมมากที่สุด ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่คือวิธีคิดในการทำงานและใช้ชีวิต ผมเริ่มเข้าใจว่าความต่างระหว่างคนที่ทำงานหนักแต่ไม่รวย กับคนที่ทำงานน้อยกว่าแต่รวยกว่า อยู่ที่พวกเขาใช้สมองมากกว่าแรงกาย จากคนทำงานตามคำสั่ง คนวางกลยุทธ์ เมื่อก่อนผมคือคนที่เจ้านายสั่งอะไรทำหมด ไม่เคยถาม ไม่เคยคิดว่าทำไปแล้วได้อะไร ตราบใดที่งานเสร็จ ผมก็พอใจ แต่พอได้เรียนรู้จากพี่โต้ง ผมเริ่มคิดแบบใหม่ งานนี้ถ้าทำแล้วจะสร้างประโยชน์กับอนาคตไหม งานนี้ช่วยเพิ่มทักษะหรือไม่ งานนี้ช่วยให้ผมเป็นที่รู้จักในองค์กรหรือในวงการไหม พอผมเริ่มถามคำถามเหล่านี้ ผมก็เริ่มเลือกงานมากขึ้น ไม่ใช่ทำทุกอย่างเหมือนเมื่อก่อน ใช้สมองสร้างระบบแทนทำเองตลอด ผมได้เรียนรู้แนวคิดสำคัญว่า ถ้าอะไรทำซ้ำๆได้ ควรสร้างระบบแทนการทำด้วยแรงกาย เช่น ตอนผมเขียนบทความรับจ้างแรก ๆ ต้องหาข้อมูลใหม่ทุกครั้ง กว่าจะเขียนเสร็จก็หลายชั่วโมง แต่ต่อมาผมเริ่มสร้างคลังข้อมูลของตัวเอง เก็บลิงก์ เก็บโน้ต และทำเทมเพลตการเขียน พอใช้ระบบที่ผมสร้าง เวลาที่ใช้ก็ลดลงครึ่งหนึ่ง แต่รายได้ยังเท่าเดิม นั่นทำให้ผมมีเวลาเหลือไปทำงานอื่น ๆ ได้มากขึ้น รายได้ก็เพิ่มโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม การใช้สมองสร้างสินทรัพย์ หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดคือ ตอนที่ผมเริ่มทำเพจการเงินจริงจัง ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่น แต่พอทำต่อเนื่องหลายเดือน มีคนติดตามมากขึ้น จนมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามา นั่นคือครั้งแรกที่ผมเห็นว่าความรู้และประสบการณ์ของเราสามารถกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ระยะยาว ไม่ต่างจากเงินลงทุนเลย ผมไม่ต้องเขียนบทความเพื่อแลกกับเงิน ห้าร้อย บาทอีกแล้ว แต่ผมสามารถเขียนสิ่งที่อยากเล่า แล้วรายได้จากค่าโฆษณาหรือสปอนเซอร์ก็ไหลเข้ามาเอง เปรียบเทียบชีวิตเดิม versus ชีวิตใหม่ ชีวิตเดิมทำโอทีจนดึกทุกวัน เงินเดือนเพิ่มนิดหน่อย สุขภาพพัง ชีวิตใหม่ ใช้เวลาเรียนรู้สร้างระบบสร้างสินทรัพย์ รายได้หลายทาง สุขภาพดี และมีเวลามากขึ้น ผมเห็นชัดเลยว่า การใช้แรงกายมีขีดจำกัด แต่การใช้สมองสร้างระบบหรือสินทรัพย์ มันสามารถต่อยอดได้ไม่รู้จบ บทเรียนที่ผมอยากบอก หนึ่ง. อย่าทำงานแค่ให้เสร็จ แต่ให้ทำงานเพื่อโต งานที่ทำซ้ำๆเหมือนหุ่นยนต์ ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น แต่แค่ใช้เวลาไปวันๆ สอง. สร้างระบบให้ทำแทนเรา ยิ่งงานซ้ำๆมากเท่าไหร่ ยิ่งควรหาวิธีอัตโนมัติ หรือจัดการให้ง่ายขึ้น สาม. สร้างสินทรัพย์จากความรู้ เขียนหนังสือ ทำเพจ ทำคอนเทนต์ สร้างคอร์สออนไลน์ สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราไปตลอด และสามารถสร้างรายได้แม้เราหยุดทำงาน สี่. สมองสำคัญกว่าแรงกาย การคิดวางกลยุทธ์ครั้งเดียว อาจสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าการทำงานหนักทั้งปี ตอนที่ผมได้สัมผัสชีวิตแบบนี้จริง ๆ ผมถึงได้เข้าใจว่า รวยโดยไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ใช่คำโฆษณาหรือความฝัน แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นได้ ถ้าเราเลือกใช้สมองมากกว่าแรงกาย บทที่ หก บทสรุป เส้นทางรวยโดยไม่ต้องทำงานหนัก เมื่อผมมองย้อนกลับไปเส้นทางหลายปีที่ผ่านมา จากเด็กเงินเดือนชนเดือนที่เคยเชื่อว่าทำงานหนักเท่านั้นถึงจะรวย มาจนถึงวันนี้ที่ผมมีรายได้หลายทาง มีเงินลงทุนที่โตขึ้นเรื่อยๆ และมีอิสระมากขึ้น ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เปลี่ยนผมไม่ใช่โชค แต่คือ mindset ที่ต้องทำ สิ่งที่ผมเข้าใจผิดในอดีต หนึ่ง. คิดว่าการทำงานหนักเท่ากับรวย ความจริงคือการทำงานหนักแค่ทำให้คุณเหนื่อย แต่ไม่การันตีว่าจะรวย เพราะรายได้ยังจำกัดอยู่กับเวลาที่คุณขาย สอง. กลัวการลงทุน ผมเคยคิดว่าการลงทุนคือการพนัน แต่จริงๆ แล้วการไม่ลงทุนต่างหากคือความเสี่ยง เพราะเงินเฟ้อจะกินเงินคุณไปเรื่อยๆ สาม. ใช้แรงกายมากกว่าสมอง ผมเคยยึดติดกับการทำงานเองทุกอย่าง แต่คนที่รวยจริง เขาสร้างระบบและสร้างสินทรัพย์ให้ทำงานแทน สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ หนึ่ง. เงินเดือนน้อยก็รวยได้ ถ้ารู้จักจัดการ ไม่ใช่คุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่คือคุณใช้เงินยังไง และจัดการมันยังไง สอง. รายได้หลายทางสำคัญกว่ารายได้สูงทางเดียว การมีอาชีพเสริม การสร้างสินทรัพย์ หรือการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้คุณไม่ต้องพึ่งแค่เงินเดือน สาม. ให้เงินทำงานแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุน ตราสารหนี้ หรืออสังหาริมทรัพย์ ถ้าเรามีวินัยและทำอย่างต่อเนื่อง เงินจะงอกเงยเอง สี่. สร้างสินทรัพย์จากความรู้และประสบการณ์ บทความ หนังสือ เพจ คอร์สออนไลน์ สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างรายได้แม้คุณจะหยุดทำงาน ห้า. สมองสำคัญกว่าแรงกาย การคิดหาวิธีให้ระบบทำแทนเราครั้งเดียว อาจสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าการทำงานหนักตลอดปี เป้าหมายที่เปลี่ยนไป เมื่อก่อนเป้าหมายของผมคือทำยังไงให้ได้เงินเยอะขึ้น แต่ตอนนี้เป้าหมายของผมคือทำยังไงให้ชีวิตมีอิสระมากขึ้น เงินกลายเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ผมไม่ได้อยากรวยเพื่อซื้อของหรูหราเหมือนเมื่อก่อน แต่ผมอยากรวยเพื่อซื้อเวลาให้กับตัวเองและครอบครัว อยากฝากถึงคนที่ยังติดกับดักทำงานหนัก ถ้าวันนี้คุณยังทำงานหนักจนไม่มีเวลา แต่เงินก็ไม่เคยพอ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า คุณทำงานหนักเพื่ออะไร
คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือกำลังสร้างระบบให้เงินทำงานแทน อีก ห้าถึงสิบ ปี คุณยังอยากอยู่ในจุดเดิมนี้หรือเปล่า เชื่อผมเถอะครับ การเปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆ อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้ สุดท้ายนี้ รวยโดยไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วรอเงินตกมาจากฟ้า แต่คือการเรียนรู้วิธีใช้เงิน เวลาและความรู้ให้ฉลาดขึ้น ผมไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ได้เกิดมามีต้นทุนอะไรเยอะ ผมก็เป็นแค่เด็กเงินเดือนธรรมดาธรรมดา แต่เพราะผมเปลี่ยน mindset จากทำงานหนักเป็นทำงานฉลาด บวกให้เงินทำงานแทน ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และผมเชื่อว่าคุณเองก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าคุณกล้าที่จะเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดตั้งแต่วันนี้ครับ ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ